ค่ะหลังจากได้แนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนไปแล้วนะคะ วันนี้แม่เพ็ญกะได้แนวทางลาวคักๆของสี่เซียน อาจารย์ไสวพ่อเกรียงเช่นเดิมนะคะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเป็นคลิปที่สองของวันที่ สี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด วันนี้นะคะอ่าได้มาทั้งหมดในคลิปนี้ก็หกสำนักด้วยกันเนาะฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องอย่าลืมนะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบผู้ใดที่รอคอยของอาจารย์ใดสำนักใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาก ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่ที่ใต้คลิปทาง YouTube ได้ทุกเมื่อทุกเวลาเด้อจ้ะมี เอฟ ซี ทั้งช่องยังถามมาว่าว่าช่องพหัสหายไปไหนอยู่นั่นแหละเนาะแต่ว่าลงคลิปบ่ได้เทื่อนะคะ เพิ่นปิดกั้นบ่ให้ลงคลิปหนึ่งอาทิตย์นะคะบ่แม่นมื้อนี้กับมื้ออื่นแหละเพิ่นจะเปิดให้ลงเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ลงทางช่องสำรองก็คือช่องพหัสคนเดิมนะคะ ช่องพหัสคนเดิมเพิ่นลงคลิปให้ทุกมื้ออยู่เด้อเนาะค่ะ ให้เข้าไปติดตามได้ทาง YouTube นะคะพหัสคนเดิมนะคะ เป็นช่องที่สองของอ่าพี่พหัสเนาะเพิ่นเฮ็ดช่องสองช่องนะคะ มีสองช่อง ช่องเด่นช่องหลักก็คือช่องพหัส Channel ช่องสำรองก็คือช่องพหัสคนเดิมนะคะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องไปกดติดตามได้นะคะสองช่องทางเลย เพื่อว่าช่องใดช่องหนึ่งมีปัญหาแล้วก็จะได้ลงอีกช่องหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ เอฟ ซี เนาะแจ้งให้ทราบแล้วเด้อเดี๋ยวจะถามมาอีกแม่เพ็ญแจ้งไปแล้วเนาะสองสามเทื่อแล้ว เอฟ ซี บางคนบ่ได้บ่เห็นคลิปอาจจะบ่ฮู้เนาะมาบ่เว้าหลายยายห่างค่ะ มาเบิ่งผลงานงวดวันที่สองที่ผ่านมากันเลยค่ะสำหรับลาวคักๆของหกสำนักวันนี้ จะมีสำนักใดเขาแน่บ่เขาแน่เฮากะเอามาเทียบใส่กันตัวเก่าตัวใหม่เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เลขหกตัวงวดที่ผ่านมาออกที่หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์หกนะคะ แล้วก็ห้าตัวศูนย์สอง สองศูนย์หก สี่ตัวสองสองศูนย์หก สามตัวบนสองศูนย์หก สองตัวบนศูนย์หกและสองตัวล่างสองสองนะคะ งวดที่แล้วแม่เพนซื้อเลขหนึ่งศูนย์สองตัวเดียวคู่เดียวไปออกข้างหน้าเนาะปวดหัวเลยขั้นอันขั้นสมมุติออกหนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์หนึ่งสิว้าวแม่เพนได้เฮเลยงวดที่แล้วได้มาชุดเดียวนี่ค่ะหนึ่งศูนย์สองแล้วก็ตัดเล่นด้วยเนาะโอ้เสียดายแห้งค่ะไปออกข้างหน้าแม่เพนได้มาเม็ดเดียวนะคะดึกแล้วค่ะได้มาใกล้เลขจะออกแล้วได้มาเนาะแม่เพนได้มาแม่เพนก็ลองซื้อลองดู นี่แหละเนาะดวงเฮายังบ่ทันได้ดียังบ่ทันได้เปิดเนาะสิถูกก็ยังบ่ถูกเนาะไปออกข้างหน้าอยู่ อ่ะส่วนของพ่อเกลี้ยงงวดที่แล้ววิ่งลูดเด่นมาสามสี่ห้าบอมานะคะลุดค่ะเนาะนี่ค่ะให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเออสี่ศูนย์ห้าศูนย์ออกศูนย์หกนะคะเลขออกเบิ้ลเนาะเพราะว่าฮานอยงวดที่แล้วออกเบิ้ลสองฮานอยนะคะคำกล้ากล้าปิดประตูให้แม่หน่อยไล่มันหนีหน่อยมากวนกันอยู่หน้าบ้านนะเสียงดังแท้มาสามตัวนะคะเสียงดังแห้งกวนกันกวนกันค่ะมันหยอกกันอ่ะมาเบิ่งของอาจารย์สวัยเลขชุดวินหลุดนะคะ เอฟ ซี งวดที่แล้วหลุดค่ะเนาะบอมาเลยเนาะ <coughs> เนี่ยให้สามสามเลขออกสองสองล่างเนาะเลขมันชนกันที่สามนะคะงวดที่แล้วส่วนของเซียนเชียงใหม่เก้าตัวเดียวบอมาเลยเนาะนี่เก้าเก้าออกสองสองเลขอีหยังเนาะส่วนของเซียนโคราชเด่นศูนย์รองหนึ่งมาตัวเด่นศูนย์นะคะศูนย์บนแต่ว่าจับคู่บอเขาเนาะเซียนอุดรหกกับสอง หกก็มาสองก็มาแต่ว่าจับคู่บอเขาเนาะวิ่งรูดมาทั้งสองตัวเลยนะคะของเซียนอุดรหกมาบนสองมาล่างจับคู่บอเขาให้สองหนึ่งเลขออกสองสองให้หกหนึ่งเลขออกหกศูนย์ศูนย์หกนะคะส่วนของพี่พหัสสามกับเก้าบอมานะคะหลุดค่ะเอามาเอาตัวเลขวันที่สี่วันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับลาวคักๆของพหัส channel วันนี้จะเข่าบ่นอหลุดแล้วหลุดอีกอยู่เนาะเข่างวดช่วงนี้นะเข่าบ่ติดต่อกันนะคะ เอฟ ซี ตัวเลขเนาะจะเป็นหยังเข้าหนึ่งงวดหลุดสองงวดหรือสามงวดนะคะอ่ะเรามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่สี่วันนี้นะคะของพี่พหัสวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองเก้าจับคู่ชุดสองตัวมีหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด เก้าสอง เก้าเจ็ดเน้นที่หนึ่งเจ็ดส่วนชุดสามตัวบนเก้าหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะคะของพี่พหัสวันนี้งวดที่แล้ววิ่งลูดมาสามกับเก้าบอมาจักตัวเลยเนาะลุดทั้งตัววิ่งตัวลูดและจับคู่วันนี้แก้มือใหม่ให้ได้เด้อเนาะหลุดแล้วหลุดอีกอยู่เนาะเข้างวดเดียวแล้วก็หลุดไปสองสามงวดจังซี่นะเนาะมือนี้ขอให้ปังๆเด้อค่ะเนาะวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองเก้าจับคู่หนึ่งสองหนึ่งสี่เออประมาณหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าสองกับเก้าเจ็ดเน้นที่หนึ่งเจ็ดส่วนชุดสามตัวบนเก้าหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดให้มาเด่นที่หกรองเก้าจับคู่ชุดเน้นเก้าหกโอ้บ่แมนจับคู่ชุดเน้นก็คือหกหนึ่ง หกสี่ หกเก้าชุดรองเก้าหนึ่ง เก้าสี่แล้วก็เก้าแปดเนาะค่ะของเซียนโคราชวันนี้หกคู่เหมือนเดิมงวดที่แล้ววิ่งลูดมาเด่นที่ศูนย์เนาะมาตัวเด่นศูนย์ค่ะบนแต่ว่าจับคู่บ่ฮอดเนาะจับคู่ฮอดแต่ศูนย์สี่เลขออกศูนย์หกนะคะสำหรับงวดนี้วิ่งลูดเด่นหกรองเก้าจับคู่ชุดเน้นหกหนึ่ง หกสี่ หกเก้าแล้วก็ชุดรองเก้าหนึ่ง เก้าสี่และเก้าแปดนะคะแคปหน้าจอเด้อจ้ะแคปหน้าจอได้หรือยังคะไปต่อเนาะมาต่อที่ของเซียนอุดรกันค่ะสำหรับเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สองรองเจ็ดจับคู่ชุดสองตัวมีสองหนึ่ง สองเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเน้นที่สองเก้าเม็ดเดียวส่วนชุดสามตัวบนหนึ่งสองเก้าเม็ดเดียวนะคะส่วนเมื่อวานวิ่งลูดเออส่วนเมื่อวานส่วนวันที่สองที่ผ่านมานะคะของเซียนอุดรวิ่งลูดมาทั้งตัวเน้นและตัวรองเนาะตัวเน้นมาบนตัวรองมาล่างแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้างวดนี้ก็ให้มาวิ่งลูดเด่นที่สองรองเจ็ดจับคู่ให้มีสองหนึ่ง สองเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเน้นที่สองเก้าชุดสามตัวบนหนึ่งสองเก้าเม็ดเดียวนะคะมาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ส่วนของเซียนเชียงใหม่วันนี้นะคะวิ่งลูดเด่นศูนย์รองหนึ่งจับคู่ชุดสองตัวศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดเน้นที่ศูนย์เจ็ดส่วนชุดสามตัวบนหนึ่งศูนย์เจ็ดให้มาคู่เดียวนะคะงวดที่แล้วเนาะวิ่งลูดเก้าเม็ดเดียวบอมานะคะเลขสี่ตัวมีสองเก้าสี่เก้าบอมาเลยเนาะมาแค่สองตัวเดียวค่ะส่วนงวดนี้ค่ะวิ่งลูดเด่นศูนย์รองหนึ่งจับคู่ชุดสองตัวศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดเน้นวงกลมที่ศูนย์เจ็ดส่วนชุดสามตัวบนหนึ่งศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวค่ะแคปหน้าจอเด้อจ้ะ โอเคนะคะ ได้แล้วไปต่อค่ะ มาต่อที่แนวทางของอาจารย์ไสวนะคะ วันนี้ค่ะอาจารย์ไสวให้มาเป็นชุดวินเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมีสี่ห้าหกแล้วก็สองสามสี่นะคะ ชุดวินงวดนี้ชนกันที่สี่เนาะ ก็จะจับคู่ให้มีสี่ห้าสี่หกสี่สองสี่สาม ห้าหกห้าสามหกสองหกสามกันสี่สี่สองหกและหกสองนะคะ ของอาจารย์ไสววันนี้ ส่วนงวดวันที่สองที่ผ่านมาเลขชุดวินหลุดนะคะเนาะ มาแค่สองตัวเดียวล่าง แต่ว่าจับคู่ให้บอเขาเนาะเพราะว่าเลขมันชนกันที่สามให้มาสามสามเลขออกสองสองส่วนงวดนี้เลขชุดวินก็จะเป็นสี่ห้าหกสองสามสี่นะคะส่วนกันที่สี่จับคู่มีสี่ห้าสี่หกสี่สองแล้วก็สี่สามห้าหกห้าสามหกสองหกสามชุดกันสี่สี่สองหกและหกสองนะคะ มาปิดคลิปด้วยของ อ พ่อเกลียงนะคะสำหรับของพ่อเกลียงวันนี้ วิ่งลูดเด่นมาสามสี่ห้านะคะวิ่งลูดเด่นมาที่สามสี่ห้าชุดเน้นสองตัวสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสามสองสี่สองห้าสองชุดรองสี่สามสี่สี่แล้วก็ห้าสี่นะคะ งวดที่แล้วของพ่อก็หลุดเหมือนกันนะคะกับของอาจารย์ไสวเนาะหลุดเหมือนกันเลยงวดนี้เลขมาตรงกันนะคะอีกแล้วเนาะค่ะจะงวดนี้น่าจะมาเนาะเพราะว่า งวดที่แล้วหลุดนะคะ ของอาจารย์ไสวกับพ่อเกียงหลุดไม่เกินงวดหนึ่งหรือสองงวดนะคะ สำหรับงวดนี้พ่อก็ให้วิ่งลูดเด่นมาที่สามสี่ห้าชุดเน้นสองตัวสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สามสองสี่สองห้าสองชุดรองสี่สามสี่สี่แล้วก็ห้าสี่นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ นี่ค่ะตรงกันที่สามสี่ห้านะคะเลขที่มาตรงกันนะคะสามสี่ห้า แต่ว่าอาจารย์ไสวเพิ่นจับเลขบ่ติดหนึ่งเนาะแต่ว่าตรงจับคู่ตรงกันที่สี่สองสี่สาม แล้วก็ห้าสอง นะคะ สามสองตรงกันบ่สามสองก็ตรงกันนะ แต่ว่าอาจารย์ไสวบ่ได้จับใส่ให้เนาะสองสามสามสองโอ้จับอยู่โอ้ยตาลาย เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งเอาค่ะแม่เพ่นตาไล่ค่ะ สามสองสองสามบ่ได้จับเนาะของอาจารย์ไสวเนาะ เอฟ ซี จับให้หมดเด้อค่ะในชุดวินนะคะ มีหกสองมีสองเทือเนาะ น่าจะมีสองสาม เพิ่นบ่ได้จับสองสามนะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องจับให้หมดทุกคู่เด้อเนี่ยสี่ห้าสี่หก สี่สองสี่สามสี่สี่นะคะนี่ค่ะสี่สี่ตรงกันนะคะ สี่สามตรงกัน เนาะสี่ห้าก็ตรงกันนี่ตรงกันแทบทุกคู่เลยเนาะ อ่ะจังใดจังใดก็ ขอให้โชคดีค่ะวันนี้ปังปังกันยกช่องแตกบนแตกล่างอีกนะคะสำหรับเลขชุดวินของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ วันนี้ก็ได้แนวทางของ หกสำนักบ่ว่าจะเป็นลาวหรือว่าฮานอยนะคะแม่เพ่นได้ลงคลิปพร้อมกันไปหมดแล้วนะคะฮานอยของหกสำนักสี่เซียนอาจารย์ไสว พ่อเกรียงก็ลงไปแล้วลาวพัฒนา หรือว่าลาวคักๆของสี่เซียนพ่อเกรียงอาจารย์ไสวก็ลงให้ไปแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นของอาจารย์ใดสำนักใดก็รอติดตามนะคะแม่เพ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคลิปด้วยนะคะช่วงนี้คนเบิ่งกับหลาย แล้วก็แม่เพ่นก็เฮ็ดงานผิดๆถูกๆเนาะบ่มีกำลังใจค่ะเลขก็บ่ถูก เฮ็ดงานก็บ่ใจบ่เอามาเบิ่งยอดวิวยอดคนเบิ่งก็บ่หลายจั่งซี้นะมันเลย ท้อแท้ไปหมดซุอย่างค่ะอ่ะสู้ๆไปนำกันเด้อจ้ะจะคอยพยายาม ตัวเองให้ ดีหลายกว่านี้เนาะ พยายามแล้วก็ยังผิดพลาดอยู่งึดเจ้าของหลายอ่ะสู้ๆจ้า